สวัสดีครับ ผมช่างดีนะครับ ตอนนี้เรามาเยี่ยมชมสวนของท่านนายกนะครับ ที่บ้านเพียนนะครับสะบ้าย้อยนะครับ วันนี้ผมอยู่กับนายกแล้วนะครับ เชิญ นายกแนะนำตัวหน่อยนะครับผม
ครับ สวัสดีครับ ผมนายเวอมะจีเรง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเปียนนะครับ อำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลาครับ ครับ
ครับตอนนี้ก็คือก่อนหน้านี้ก่อนที่ใช้ปุ๋ยอะไรครับ นายกครับอันนั้น
คือที่จริงแล้วนะครับ การปลูกทุเรียนก็ยากนะครับ ผมก็ปลูก ประมาณ2 ปีนะครับ2 ปีแล้วก็ปุ๋ยนะครับ ลองถูกลองผิดนะครับใช้ทุกอย่างนะครับ ปุ๋ยนะครับ แล้วก็วันนี้ทางบริษัทก็มาแนะนำปุ๋ยนะครับ
ปุ๋ยนี่ครับปุ๋ยเอคลาสนะครับก่อนหน้านี้ใช้ปุ๋ยอื่นเป็นไงบ้างครับ
ครับ ครับ
ที่ดูแล้วเราดูต้นทุเรียนแล้วครับ อันนี้ต้น2 ปีใช่ไหมครับ
2 ปีครับ
อันนี้คือหลังใช้ปุ๋ยของเราแล้วใช่ไหมครับ
คือปุ๋ยนี้ที่ใช้แล้วประมาณ2 เดือนนะครับ
ตอนนี้คือหลังใช้แล้ว2 เดือนนะครับ
ก็ คือ
ให้ดูใบนะครับ ใบใหญ่มาก
ตอนแรกก็ใบเป็นเหลืองนะครับ พอใช้ประมาณ2 เดือนนะครับ ก็เขียวนะครับ เขียวขึ้นนะครับ
ก่อนหน้านี้นะครับ ก่อนใช้นะครับ ใบมันจะเป็นเหลืองนะครับใบจะเป็นเหลืองนะครับ
ครับ
อันนี้ต้น2 ปีนะครับ พอนายกเอามาใช้นะครับ2 เดือนนะครับ ตอนนี้ให้ดูใบนะครับ ใบเขียวเลยครับ ใบใหญ่นะครับ แล้วก็เขียวเขียวมันเลยนะครับให้ดูมือผมนะครับเป็นตัวอย่างโอ้โหเกือบใหญ่มากเลยนะครับ ใหญ่กว่าฝ่ามืออีกนะครับ คิดว่าเป็นไงบ้างครับปุ๋ยเอสคลาสครับนายกครับ
คือผมคิดว่าได้ผลนะครับ
ได้ผลดีนะครับได้ผลดี
ครับได้ผล
ตอนนี้ก็คือเราต้องการให้เกษตรกร ของพื้นที่ตำบลอบตบ้านเพียนนะครับ เป็นปลอดสารพิษใช่ไหมครับนายก
ครับครับ
นี่คือโอเคครับ วันนี้ก็นายกได้ รวมนะครับสมาชิกทุกคนนะครับ ที่อยู่ในพื้นที่ที่ปลูกทุเรียนนะครับ มาให้ความรู้นะครับอินทรีย์สกัดเอสคลาสเราต้องการทำให้พื้นที่ตรงนี้นะครับ เป็นเกษตรปลอดสารพิษนะครับ หรือออร์แกนิกนะครับอันนั้นเองนะครับผมครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ